สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะ ในการปักหมุดร้านค้าของเราค่ะทุกคนลงไปใน Google Maps เพื่อนๆหลายคนนะคะอาจจะแบบมีร้านค้าเป็นของตัวเองนะคะ อาจจะขายสินค้าของตัวเอง แล้วก็มีสถานที่ตั้งด้วยนะคะ ทุกคนแต่ว่าพอร้านของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ใน Google Maps นะคะ ลูกค้าเองก็ปักหมุดไม่เจอนะคะ หาร้านของเราไม่เจอนะคะแล้วก็ไม่รู้จะมายังไงค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะการปักหมุดใน Google Maps อย่างละเอียดกันเลยค่ะทุกคน ซึ่งเพื่อนๆเองที่เป็นร้านค้านะคะ ถ้าทำตามวิธีนี้นะคะ บอกเลยว่าจะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นมาอีกเพียบเลยค่ะทุกคน ก็ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้ใครอยากปักหมุดร้านค้าของตัวเองแล้วไปดูวิธีกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนลำดับแรกนะคะให้เราเนี่ยเข้ามาที่ตัวแอปพลิเคชัน Google Maps กันได้เลยค่ะ โดยวันนี้เนี่ยพลอยจะมาบอกวิธีผ่านมือถือกันเลยนะคะทุกคนนะ โดยอันดับแรกนะคะเพื่อนๆให้เรานะคะกดไปที่รูปตัวคนค่ะทุกคนหรือว่ารูปตัวกลมๆด้านบนนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ใส่รูปนะคะ ก็กดเข้าไปได้เลยพอเรากดเข้าไปแล้วนะคะเพื่อนๆให้เราเลื่อนลงมาเลยนะคะ มันจะเขียนคำว่าเพิ่มธุรกิจของคุณค่ะเพื่อนๆก็กดคำว่าเพิ่มธุรกิจของคุณไปได้เลย พอเรากดเพิ่มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนมันจะมาที่หน้านี้ค่ะ การเริ่มต้นนะคะสร้าง Business Profile ของเราค่ะทุกคนเขาเนี่ยจะมีให้เราใส่ชื่อธุรกิจนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะพลอยแนะนำว่าเออให้ใส่เป็นแบบพวกชื่อร้านอะไรของเรานะคะ เวลาที่ลูกค้าแบบจะ search อ่ะมันจะขึ้นมาเป็นอันนี้เนาะอ่ะอย่างอันนี้นะคะพลอยอาจจะเป็นชื่อร้านอโรชานะคะอันนี้พลอยลองลองทำให้ดูนะอ่ะอโรชาแบบนี้เนาะอ่ะพลอยอาจจะใช้ชื่อนี้นะคะ เราก็หมวดหมู่ธุรกิจนะคะนี้นะคะพลอยก็จะกดเป็นร้านเสื้อผ้าค่ะทุกคนพลอยแนะนำนะคะให้กดเลือกตามที่เขาแนะนำมานะคะทุกคนเพราะว่าบางทีถ้าเราแบบพิมพ์เองอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบไม่สามารถไปต่อได้เนาะอ่ะหลังจากนั้นนะคะพอเราใส่ข้อมูลเสร็จเพื่อนๆกดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเขาก็จะมีคำถามมาค่ะทุกคนว่าอ่ะต้องการเพิ่มสถานที่ไหมอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอ่ะเราก็ตอบไปว่าใช่อย่างนี้นะคะแล้วเราก็กดคำว่าถัดไปอย่างนี้เนาะ แล้วเขานะคะก็จะให้เราเนี่ยกรอกนะคะที่อยู่ธุรกิจของเราค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆกรอกไปได้เลยนะครับก็จะมีประเทศนะคะที่อยู่ตำบลแขวงนะคะอำเภอนะคะ จังหวัดเนาะแล้วก็รหัสไปรษณีย์ค่ะเพื่อนๆก็กรอกไปได้เลย อันนี้ฟ้าขออนุญาตกรอกก่อนนะคะอ่ะพอกรอกเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆก็กดคำว่าถัดไปนั่นเองค่ะพอเรากดถัดไปแล้วนะคะ ทุกคนเขาจะมาโผล่สู่หน้านี้ค่ะธุรกิจของคุณนะคะตั้งอยู่ที่ใดค่ะทุกคน โดยตัวนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลื่อนตัวหมุดสีแดงนะคะ ทุกคนไปให้ตรงกับตำแหน่งของเราได้นะคะ โดยสามารถขยายนะคะหรือว่าย่อออกแบบนี้ได้นะคะทุกคน โดยพลอยแนะนำนะคะว่าให้ปักหมุดให้ตรงกับที่ที่เราอยู่ทุกคน เวลาที่ลูกค้าเนี่ยเขามาหรือว่าเฮ้ยลูกค้าเขาจะมาหาเราอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะได้ไม่งงทุกคนสมมติว่าเราไปปักไว้ฝั่งตรงข้ามบ้านเราค่ะ หรือว่าจะปักไว้ฝั่งตรงข้ามสถานที่ทำงาน คือลูกค้าหาไม่เจอเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยแบบมันจะยิ่งทำให้ลูกค้าหงุดหงิดเขาอาจจะไม่มาร้านเราเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาจะปักหมุดตรงนี้นะคะพลอยแนะนำว่าให้ปักให้ตรง ปักให้ดีนะคะ ปักให้ถูกต้องนะคะทุกคนนะอ่ะโอเคค่ะทุกคนหรือว่าถ้าใครนะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยฉันทางฉันหามันไม่เจอนะคะ ทุกคนมันจะมีลูกศรที่เป็นตัวกลมๆจุด แล้วก็เป็นขีดเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยนะคะ มันจะมันจะวาร์ปมาที่ตำแหน่งที่เราอยู่เลยค่ะทุกคน หรือว่าหมุดตรงที่เราอยู่นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องอยู่ที่สถานที่ทำงานของตัวเองด้วยนะ แล้วก็ปักหมุดนะคะ ลงมาตรงที่ที่เราอยู่แบบเนี้ย มันก็จะตรงแบบ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะอยู่ตรงกลางถนนนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องขยับเข้ามานิดนึงนะคะ เพื่อให้มันอยู่ในในตึกในอาคารของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็สามารถกดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะพอเรากดถัดไปนะคะเขาจะให้เราสร้างโปรไฟล์ต่อค่ะทุกคนเขาก็ถามว่าคุณมีบริการจัดส่งนะคะหรือให้บริการส่งถึงที่บ้างไหมนะคะทุกคนนะอันนี้เราก็ตอบไปนะคะแล้วก็กดถัดไปค่ะทุกคน อันนี้เขาก็จะให้เพิ่มพื้นที่การให้บริการค่ะ อันนี้คือเขาไม่บังคับนะทุกคนจะตอบหรือว่าไม่ตอบก็ได้นะคะ อันนี้พอจะกดถัดไปเลยแล้วกันเนาะ แล้วเขานะคะก็จะให้เราเนี่ยใส่หมายเลขโทรศัพท์นะคะแล้วก็เว็บไซต์ของเรานะคะถ้าเพื่อนเพื่อนมีก็ใส่เว็บไซต์ไปได้นะแต่ว่าถ้าใครไม่มีเว็บไซต์ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าเบอร์โทรเนี่ยจำเป็นนะคะเพื่อนๆก็ใส่เบอร์โทรไปให้เรียบร้อยค่ะทุกคนอันนี้พลอยขออนุญาตใส่เบอร์โทรพลอยก่อนนะคะพอเราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆกดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะทุกคน พอเรากดถัดไปแล้วนะคะเขาก็จะบอกว่ารับข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับธุรกิจของคุณ คุณต้องการรับการแจ้งเตือนหรือว่าเคล็ดลับอะไรไหมนะคะทุกคน อันนี้พลอยแนะนำว่าใช่ไปก็ได้ค่ะทุกคน เวลามันมีแบบอะไรใหม่ๆ เขาจะได้แนะนำเรามาเนาะอ่ะอันนี้พลอยก็จะกดว่าใช่ แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะทุกคน และอันนี้นะคะพลอยก็ได้รับการยืนยันแล้วเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเขาบอกว่าคุณได้รับการยืนยันนะคะ คุณสามารถตอบรีวิวนะคะเปิดแชทอะไรอื่นๆได้หมดเลยนะคะทุกคนนะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะคะทุกคนนะพลอยก็จะกดถัดไปต่อค่ะทุกคนอ่ะทุกคนคะที่สำคัญนะเพิ่มเวลาทำการได้ด้วยค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่แบบเอ้ยอาจจะหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะเพื่อนๆก็อ่ะเปิดไปเลยนะคะ เปิดไป วันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครแบบเปิดวันไหนปิดวันไหนก็กดเปิดเปิดปิดปิดได้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้นะคะทุกคนนะแล้วก็กดถัดไปหรือว่าถ้าใครไม่ใส่เลยกดข้ามได้ค่ะเพื่อนๆทุกคนคะเวลาที่เรากดเปิดแล้วเนี่ยเราจะต้องใส่เวลาเปิดปิดของเราด้วยนะคะว่าเราเปิดกี่โมงเราปิดกี่โมงนะคะเพื่อนๆก็ใส่ข้อมูลไปได้เลย หรือว่าอ่ะใครเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เลือกได้นะคะพอเราเลือกเวลาเปิดค่ะเพื่อนๆเขาก็จะมีเวลามาให้เราเลยอ่ะสมมติว่าอันนี้นะคะพอเปิดแปดโมงนะคะแล้วก็ปิดแบบว่าอาจจะปิดหกโมงเย็นอย่างนี้นะคะทุกคน เราก็ใส่ข้อมูลไปได้เลยอ่ะอย่างนี้นะคะแล้วก็ใส่ให้ครบทุกอันนะคะเพื่อนๆพอเรานะคะใส่เวลาเปิดปิดเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆนะเราก็กดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนทีนี้นะคะเขาก็จะถามว่าเราเนี่ยต้องการเพิ่มการรับข้อความหรือเปล่านะคะทุกคนนะอันนี้นะคะเพื่อนๆก็แล้วแต่เลยนะคะทุกคนถ้าไม่รับก็กดข้ามไปเลยนะคะหรือว่าจะกดคำว่าถัดไปก็ได้ค่ะทุกคนอ่ะอันนี้พอจะกดถัดไปแล้วกันนะครับแล้วก็เพิ่มคำอธิบายธุรกิจค่ะทุกคนอันนี้นะคะเราอาจจะบอกว่าโอเคธุรกิจฉันสมมตินะคะเพื่อนๆขายอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเออธุรกิจฉันขายอาหารนะคะขายขายแบบสมมติขายอาหารทะเลนะคะทุกคนอ่ะขายอาหารทะเลมีปูมีกุ้งมีปลาหมึกอะไรเงี้ยค่ะคือเราอธิบายไปได้เลยหรือใครขายเสื้อผ้านะคะทุกคนสมมติแบบอ่ะขายเสื้อผ้าแบบอาจจะเป็นแบบชุดทำงานก็อาจจะพิมพ์ไปเลยว่ารายละเอียดของฉันร้านค้าของฉันขายเป็นชุดทำงานแบบเออชุดทำงานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเราก็บอกได้เลยนะคะพิมพ์รายละเอียดไปนะคะหลังจากนั้นเพื่อนๆพิมพ์เสร็จก็กดคำว่าถัดไปได้เลยนะครับ อ่ะทุกคนมีให้เพิ่มรูปภาพด้วยนะคะ ทุกคนนะเพื่อนๆก็มากดคำว่าเลือกรูปภาพนะคะ แล้วก็ใส่แบบอาจจะเป็นใส่หน้าร้านของเรานะคะ หรือว่าถ้าใครขายอาหารอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะถ่ายหน้าร้านอาหารของเราถ่ายเมนูนะคะ แล้วก็ถ่ายอาหารให้มันดูน่ากินนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาที่คนกดที่หมุดของเราเนี่ยเขาจะสามารถเลื่อนดูได้นะคะ ทุกคนว่าเฮ้ยโอเค เป็นรูปอย่างนี้เป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนนะเขาก็อาจจะสนใจที่จะเข้ามาที่ร้านเรานะคะ ก็อย่าลืมใส่รูปภาพกันค่ะทุกคนอ่ะโอเคค่ะทุกคนพอเราใส่อะไรเสร็จนะคะ ทุกคนนะเราก็กดคำว่าถัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีขอรับเครดิตฟรีมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถกดข้ามไปได้เลย โอเคค่ะทุกคนและอันนี้นะคะในหน้าสุดท้ายเพื่อนๆก็กดคำว่าดำเนินการต่อได้เลยค่ะ นี่ทุกคนค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะว่าธุรกิจของคุณนะคะชื่อนี้นะคะแล้วก็เวลาเพื่อนๆค้นหาใน Google เนี่ยก็จะขึ้นด้วยนะคะ สมมติว่าเพื่อนๆใส่เป็นชื่อแบบชื่อธุรกิจของเรา มันก็จะขึ้นด้วยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็สามารถทำได้ง่ายมากๆเลย วิธีการนะคะก็มีเท่านี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากปักหมุดนะคะร้านค้าของตัวเองใน Google Maps ปักหมุดบริษัทของเราใน Google Maps นะคะทำตามนี้ได้เลย วิธีการคือง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะพลอยก็เอาวิธีการมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย